ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินคัดเลือก กศน.ต้นแบบ 5D พรีเมียมพลัส กศน.ตำบลหายโศก ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอพุทไธสง นำโดย นางมัณฑการเสมียนรำ ผู้อำนวยการกศน.อำเภอพุทไธสง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางรัชนกบุญข้อครูกศนตำบลหายโศกค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายขวัญชาติพิทักษ์บุตรครูกศนตำบลหายโศกครับ
กศนตำบลหายโศกยินดีต้อนรับค่ะ
ด้านที่ 1 Good Teacher ครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพในระดับต่างๆ มีการจัดทำ DMIS ให้เป็นปัจจุบันที่แสดงถึงข้อมูลของสถานที่ตั้งและพิกัดของตำแหน่งกศน.ตำบล ข้อมูลบุคลากร และข้อมูลคณะกรรมการสถานศึกษาพร้อมเบอร์โทร มีการจัดทำสมุดบัญชีควบคุมวัสดุสื่ออุปกรณ์ต่างๆ สมุดยืมคืนหนังสือ สมุดผู้เข้าใช้บริการ และมีการจัดทำแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล การจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ การวิเคราะห์ผู้เรียน การบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ การประเมินผลการสรุปผลการสอบกลางภาคและปลายภาคเรียนของนักศึกษา รวมถึงผลสอบ NNET ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ซึ่งมีผลรวมการเข้าสอบเกินกว่า80%การประเมินผลจริยธรรมคุณธรรมของนักศึกษา งานวิจัยในชั้นเรียน สรุปการเยี่ยมบ้านนักศึกษา สรุปการจัดกิจกรรมและโครงการพร้อมการทำสวอต ครูมีพัฒนาในการเข้าอบรมและร่วมกิจกรรมที่หลากหลาย เพื่อพัฒนาความรู้และความสามารถนำมาปรับใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพสูงสุด และสร้างสื่อนวัตกรรมต่างๆ ที่สามารถเข้าถึงง่าย ด้านที่ 2 Good Place Break Check In สภาพแวดล้อมทางกายภาพของกศน.ตำบล ดึงดูดความสนใจและเอื้อต่อการเรียนรู้ สภาพอาคารมีความมั่นคงแข็งแรง มีการพัฒนาปรับปรุงกศน.ตำบลอย่างสม่ำเสมอ ให้มีความร่มรื่น เหมาะสำหรับผู้มาใช้บริการ เอื้อต่อการเรียนรู้ ภายในอาคารประกอบไปด้วย เอกลักษณ์ อัตลักษณ์ ปรัชญา วิสัยทัศน์ พันธกิจ คำขวัญของกศน.ทำเนียบบุคลากร ทำเนียบคณะกรรมการสถานศึกษา ทำเนียบองค์กรนักศึกษา รายชื่ออาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน ตารางการจัดกิจกรรม บอร์ดประชาสัมพันธ์ที่ชัดเจน มีการจัดการเป็นสัดส่วนโดยยึดหลัก 5 ส.
มี Wi-Fi ทีวี มุมรักการอ่านสื่อ QR Code ให้นักศึกษาได้ศึกษา มีจุดเช็คอินที่ชัดเจน ก่อให้เกิดความรู้สึกที่ friendly tidy safety lively และก็ happy ในการศึกษา รวมทั้งเป็นศูนย์รวมถ่ายทอดองค์ความรู้ศึกษาดูงานด้านต่างๆ อีกด้วย ด้านที่ 3 Good Activity กิจกรรมการเรียนรู้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย มีความทันสมัย มีประสิทธิภาพในการให้บริการ มีการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบบูรณาการ โดยยึดหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการออกแบบการจัดการเรียนการสอน เมื่อจบโครงการ มีการถอดบทเรียน 2 เงื่อนไข 3 หลักการ 4 มิติ เพื่อจัดการความรู้ โดยเป็นกระบวนการดึงเอาความรู้จากกิจกรรมนำมายกระดับให้ดียิ่งขึ้น เป็นการสกัดความรู้ที่มีอยู่ในตัวตนออกมาเป็นบทเรียน นำมาซึ่งการปรับวิธีคิดและเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานให้สร้างสรรค์และมีคุณภาพยิ่งขึ้น มีการทำแบบประเมินความพึงพอใจในการเข้าร่วมกิจกรรมหรือโครงการต่างๆ มีการเคารพธงชาติสวดมนต์ก่อนเริ่มกิจกรรม เพื่อปลูกฝังจิตสำนึกให้กับนักศึกษา มีการจัดการเรียนการสอนในหลากหลายรูปแบบในช่วงปีที่ผ่านมา ทั้งออนไซต์เป็นการพบกลุ่มโดยมีมาตรการเฝ้าระวังตามประกาศของกฎกระทรวง ออนไลน์ การเรียนผ่านระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆ และ on hand การเรียนด้วยตนเองที่บ้านด้วยเอกสาร ทั้งที่ครูนำเอกสารไปแจกตอนที่เยี่ยมบ้านและนักศึกษาสามารถมารับได้เองที่กศน.ตำบล มีสื่อ QR Code และสื่อการเรียนรู้ต่างๆ เป็นการเรียนในรูปแบบผสมผสาน การจัดการศึกษาต่อเนื่อง กศน.ตำบลหายโศก มีครูภูมิปัญญาด้านการทอผ้าที่มีความรู้ความสามารถ จึงเปิดกลุ่มวิชาชีพแบบชั้นเรียน 40 ชั่วโมง ในการทอผ้าลายขอพระราชทานสิริวัณวรี และผ้าขาวม้า เปิดกลุ่มวิชาชีพระยะสั้นการทำสาคู ไส้ธัญพืชและการทำสายคล้องแมส การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย มีการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชน และโรงเรียนในเขตอำเภอพุทไธสงในรูปแบบที่หลากหลาย มีการออกพื้นที่ห้องสมุดชาวตลาด หมุนเวียนไปยังสถานที่ต่างๆ ในเขตอำเภอพุทไธสง การส่งเสริมผู้สูงอายุเพื่อป้องกันการลืมหนังสือ และป้องกันภาวะการซึมเศร้า มีบ้านหนังสือชุมชนจำนวน2แห่ง มีการนำหนังสือที่ได้รับจากห้องสมุดและการบริจาคไปหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนเพื่อความหลากหลายในการอ่าน ด้านที่ 4 Good Partnership ภาคีเครือข่ายร่วมจัดการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาทั้งในเขตอำเภอและตำบลหายโศก ร่วมกิจกรรมพิธีสำคัญต่างๆของอำเภอ บริจาคของให้ศูนย์กักตัว มีการจัดทำทำเนียบครูภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดทำข้อมูลแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น การจัดทำ MOU ร่วมกับหน่วยงานอื่นและโรงเรียน เพื่อร่วมกันสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิตในรูปแบบต่างๆ มีส่วนร่วมในกิจกรรมของตำบลหายโศก อาทิเช่นการรณรงค์การเลือกตั้ง การขอความร่วมมือกับโรงพยาบาลในการตรวจ ATK เพื่อความปลอดภัยของครูและนักศึกษา การนำภาคีเครือข่ายมาเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักศึกษาในโครงการต่างๆ การบริจาคปันสุขให้น้อง การทำทำเนียบศิษย์เก่านำมาซึ่งได้รับเกียรติบัตรจากเทศบาลตำบลพุทไธสงให้เป็นผู้ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิต ด้านที่ 5 Good Innovation มีนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถนำไปใช้ได้จริง มีการจัดทำเพจกศน.ตำบลหายโศก Facebook กศน.ตำบลหายโศก และเว็บไซต์ของกศน.ตำบลหายโศก เพื่อเผยแพร่และกระจายแจ้งข่าวและสื่อต่างๆ มีรายกลุ่มกศน.ตำบล มีการจัดการเรียนการสอนทั้ง Google Classroom การเรียนออนไลน์ สื่ออินเทอร์เน็ต Facebook QR Code ต่างๆ YouTube การทำสื่อประชาสัมพันธ์ในรูปแบบต่างๆ ทั้งเป็นจดหมายข่าว ป้ายประชาสัมพันธ์การรับสมัครนักศึกษา การรณรงค์การใส่ผ้าไทย และยังได้รับรางวัล สินค้าผลิตภัณฑ์พรีเมียม ผ้าลายขอพระราชทานสิริวัณวรี